Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
As we spend some few minutes in the Word of God,
ช่วงเวลาที่เราจะใช้ร่วมกันในถ้อยคำของพระเจ้าต่อไปนี้
I believe that the Holy Spirit will put God's thoughts in our minds.
ผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เองจะใส่ความคิดของพระเจ้าเข้ามาในความคิดของเรา
And I pray that it'll make a huge difference in how you face your day today.
และผมขออธิษฐานว่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงการที่คุณจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆในวันนี้
If you're new to our channel,
ถ้าวันนี้คุณเพิ่งจะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
please subscribe.
ยังไงกด subscribe ด้วยนะครับ
And I believe that the contents we put out there will be a blessing to your Christian walk.
ผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้อัปโหลดลงไปในช่อง YouTube นั้นจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ความเชื่อของคุณนั้นเติบโตขึ้นได้อย่างแน่นอน
So today's scripture is Romans 5:12.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในโรมบทที่5ข้อ12
It says, "Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned."
เหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวและความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป
There are some questions that every man everywhere is asking in their hearts.
ก็มีคำถามที่มนุษย์ทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นในจิตใจของเขา
The question is, why is there suffering and evil in the world?
คือทำไมมันถึงมีความทุกข์ทรมานมีสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นในโลกของเราด้วย
Where did suffering and evil come from?
และความทุกข์ทรมานหรือความชั่วร้ายเหล่านี้มาจากไหนกัน
And people have been trying to answer this question through science,
ผู้คนก็พยายามที่จะตอบคำถามนี้ผ่านทางวิทยาศาสตร์
through religion,
หรือว่าศาสนาต่างๆหลักปรัชญา
through philosophy. And it's a very important question.
ก็เป็นคำถามที่มีความสำคัญต่อชีวิต
But as Christians, we believe that the answers are in the Word of God.
แต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราเชื่อว่าคำตอบนั้นอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้า
And so this scripture very clearly tells us
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกกับเราอย่างชัดเจนเลย
how death entered the world,
ว่าความตายนั้นเข้ามาในโลกนี้ได้ อย่างไร
and also shows us what opened the door for death to come into the world.
และก็ยังบอกกับเราด้วยว่าอะไรเป็นสิ่งที่เปิดประตูให้กับความตายนั้นได้เข้ามาในโลก
One of the fundamental nature of God that is revealed in the scriptures
ลักษณะอย่างหนึ่งของพระเจ้าที่ได้เปิดเผยออกมาผ่านทางพระคัมภีร์
is that God is a good God.
คือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี
That He is not the author of evil and suffering.
พระองค์ไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดของความชั่วร้ายหรือว่า ความทุกข์ทรมานใดๆเลย
So it's very clear from the scripture that evil and suffering was not God's plan for this world.
จึงเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆจากในพระคัมภีร์ที่บอกให้รู้ว่าพระเจ้าเองไม่ได้เป็นสาเหตุของความทุกข์ทรมานหรือว่าความไม่ดีหรือสิ่งชั่วร้ายใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
In fact, the very first few chapters of the first book of the Bible
เพราะว่าตั้งแต่หนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ใน 2-3 บทแรกนั้น
gives us a revelation of the nature, the heart of God.
ก็ได้เปิดเผยให้เราได้เห็นลักษณะนิสัยของพระเจ้าหรือว่าหัวใจของพระองค์
The scripture says God spoke everything into existence,
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงตรัสและทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นตาม นั้น
and He saw everything He created and said, it is good.
และพระองค์ก็ได้มองดูทุกอย่างที่พระองค์สร้างพระองค์จึงบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
And so there was no sin, there was no evil, there was no suffering.
จึงไม่มีความบาปไม่มีสิ่งชั่วร้ายไม่มีความทุกข์ทรมาน ใดๆ
And after God created this beautiful earth or world out of His goodness,
และหลังจากที่พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกใบนี้ที่มีแต่ความสวยงามซึ่งเกิดมาจากความดีของพระองค์
He created man in His own image and placed them in the Garden of Eden.
พระเจ้าก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาซึ่งพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาตามแบบอย่างของพระองค์
Now, it's very important for us to see this because
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยที่เราจะต้องเห็นตรงนี้ด้วยว่า
if we don't, then we will continue to blame God for every evil, every suffering that happens in this world.
ถ้าเราเองไม่ได้เห็นหรือเข้าใจในความจริงนี้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราโทษพระเจ้าสำหรับความทุกข์ทรมานหรือว่าความยากลำบากสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นบนโลก
And we will not have faith in the goodness of God.
แล้วก็จะทำให้เราไม่กล้าเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี
And the truth is this:
แต่ความจริงเลยก็คือ
if we don't see God as a good God,
ถ้าเราไม่เห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี
it'll affect our relationship with Him.
มันก็จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระองค์ด้วย
So it's a very, very important doctrine.
ก็เป็นหลักคำสอนที่มีความสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่ง
All right, so God created a very, very good world.
พระเจ้าเองได้สร้างโลกที่แสนสวยโลกที่แสนดีขึ้น มา
But we know that something happened that opened the door for death, suffering, and evil.
แต่อยู่ๆมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเป็นการเปิดประตูให้กับทั้งความบาปและความตายได้เข้ามาในโลกของเรา
Now, if you go back to the scripture for today, notice it says,
ถ้าเราย้อนกลับไปดูในข้อพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านกันเมื่อกี้นี้คุณจะเห็นเลยว่า
through one man's sin, sin entered the world. Through one man, sin entered the world.
เช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว
Through who?
ผ่านทางใคร
Notice it's not through God.
เห็นไหมว่าไม่ได้ผ่านทางพระเจ้านะ
It's not because it was God's plan, God's will.
แล้วก็ไม่ใช่เพราะแผนการของพระเจ้าหรือเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ด้วย
But it is through one man sin entered the world.
แต่เพราะคนคนเดียวก็เลยทำให้บาปนั้นได้เข้ามาใน โลก
And when sin entered the world, death followed.
และเมื่อความบาปได้เข้ามาในโลก ความตายก็จะตามมาด้วย
When we look at the scripture, death is not just talking about physical death.
เมื่อเราดูความหมายจากในพระคัมภีร์คำว่าความตายตรงนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงความตายที่จะเกิดทางร่างกายเท่านั้น
Physical death is just one form of death.
ความตายทางร่างกายนั้นก็เป็นรูปแบบของความตายในอีกอย่างหนึ่ง
The whole creation was affected by death.
การทรงสร้างทั้งหมดนั้นได้รับผลกระทบมาจากความตาย
Anything that decays means that it's the start of the process of death.
อะไรก็ตามที่กำลังทรุดโทรมลงนั่นหมายความว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความตาย แล้ว
And that decay has affected creation as well.
และความทรุดโทรมตรงนั้นมันก็สร้างผลกระทบกับการทรงสร้างด้วย
The body, human body starts decaying,
ร่างกายของมนุษย์เองก็เริ่มที่จะทรุดโทรมลง
going closer and closer towards physical death.
แล้วก็ใกล้ไปสู่สิ่งที่เป็นความตายมากขึ้น
All these things
สิ่งต่างๆเหล่านี้
are the manifestations of death.
ก็เป็นการปรากฏสำแดงออกมาถึงความตายอัน นี้
And so it's more than physical death.
ซึ่งมันมีความหมายมากกว่าแค่ความตายทางร่างกาย
Like I've always mentioned,
อย่างที่ผมเนี่ยพูดถึงตรงนี้อยู่เสมอ
stress,
ความเครียด
worry,
ความกังวล
depression,
ความหดหู่ใจ
fear,
ความกลัว
bitterness,
ความขมขื่นใจ
all these things in the human soul
สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่กำลังทำงานอยู่ในจิตใจของมนุษย์
is the work of death.
มันก็คือการทำงานของความตาย นั่นเอง
When we are depressed,
เมื่อเราหดหู่ใจ
we are touching death.
แสดงว่าเรากำลังแตะต้องสิ่งที่เป็นความตายอยู่
When we are hopeless,
เมื่อเรารู้สึกหมดหวัง
we are touching death.
เรากำลังแตะต้องสิ่งที่เป็นความ ตาย
And you see, it's not God's intended purpose and will for us.
แล้วก็ไม่ใช่เป็นความตั้งใจของพระเจ้าหรือเป็นหัวใจของพระองค์ที่อยากจะให้เกิดกับเรา ด้วย
So notice it is through one man, man opened the door for sin.
แต่ในข้อนี้บอกว่าบาปได้เข้ามาในโลกนั้นเพราะคนคนเดียวนั่นหมายความว่ามนุษย์เป็นผู้เปิดประตูให้กับบาปเข้ามา
And that's how death came. And if death comes, there will be suffering that follows.
แล้วก็เลยทำให้เกิดความตายตามมาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความตายเกิดขึ้นมันก็จะมีความทุกข์ทรมานอยู่บนโลกนี้ ด้วย
All right, so I wanted to see first,
แต่ว่าก่อนอื่นผมอยากจะให้คุณได้เห็นตรงนี้
the source of evil, the source of suffering.
ว่าแหล่งกำเนิดของความทุกข์ทรมานและก็สิ่งชั่วร้าย
And it's not God.
ไม่ใช่พระเจ้า
Again, I want to emphasize,
ผมเองก็อยากที่จะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
through one man, sin entered the world.
ความบาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว
Adam Was the federal head of the human race.
อาดัมนั้นถือว่าจะเป็นต้นกำเนิดให้กับชีวิตมนุษย์ทุกๆคนบนโลกใบนี้
It's like before you're born, if your grandfather decided to live in a certain country,
สมมุติว่าก่อนที่คุณจะเกิดมาเนี่ยคุณตาหรือคุณปู่ของคุณตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ในอีกประเทศหนึ่งเมืองหนึ่ง
it'll affect where your father was born.
มันก็จะมีผลกระทบกับว่าคุณพ่อของคุณจะเกิดมาที่ไหน ด้วย
And it also affects where you're born, right?
แล้วก็จะส่งผลกระทบมาถึงสถานที่เกิดของคุณด้วยเหมือนกัน
Because of your grandfather's decision.
เป็นเพราะการตัดสินใจของคุณตาหรือว่าคุณปู่
Adam was the first man,
อาดัมเองก็ถือว่าเป็นมนุษย์คนแรกบนโลกนี้
and all men will come after him.
และมนุษย์คนอื่นๆที่จะเกิดมาในโลกนั้นก็จะเกิดมาผ่านทางอาดัม
That's why when he fell,
นี่คือเหตุผลว่าเมื่ออาดัมล้มเหลว
sin entered the world and death touched everything and all human race.
ความบาปก็ได้เข้ามาในโลกและความตายนั้นก็ได้เข้ามาแล้วก็แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนรวมไปถึงการทรงสร้างด้วย
Notice the last part of this verse says, thus death spread to all men.
ในส่วนสุดท้ายของข้อนี้บอกว่าและความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน
Now, if you read the whole chapter 5 of Romans,
ถ้าเกิดว่าคุณได้อ่านจากบทที่5ทั้งบทของหนังสือโรม นี้
it shows us why Jesus came as a man.
ก็จะเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าทำไมพระเยซูคริสต์จะต้องเสด็จมาบนโลกใบนี้แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย
Jesus came to fix what Adam broke.
พระเยซูมาเพื่อจะแก้ไขในสิ่งที่อาดัมทำให้เสียหาย
Jesus came to restore what we lost in Adam.
พระเยซูมาเพื่อจะกู้คืนสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปในอาดัม
And that's why Jesus had to experience death on the cross for all of us.
พระเยซูจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเผชิญกับความตายเพื่อเราทุกคน
Because death came through sin.
เพราะว่าความตายนั้นเกิดขึ้นเพราะความบาป
So Jesus took our sin upon himself.
พระเยซูรับเอาความบาปของเราไปไว้ที่พระองค์เอง
And by defeating sin at the cross,
และด้วยการที่พระองค์ปราบความบาปให้พ่ายแพ้ด้วยกางเขน นั้น
he also defeated death itself.
พระองค์ก็ปราบความตายให้พ่ายแพ้ด้วยเช่นกัน
And that's why the Bible says Jesus is the last Adam.
พระคัมภีร์จึงได้บอกว่าพระเยซูเป็นอาดัมคนสุดท้าย
This is the reason he had to come in the human body.
แล้วนี่คือเหตุผลที่พระองค์จำเป็นจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์
He did not, he had to leave behind his glory.
พระองค์จำเป็นจะต้องสละเกียรติยศสง่าราศีของพระองค์
And he had to become a fetus in Mary's womb
และจะต้องมาเป็นตัวอ่อนที่อยู่ในครรภ์ของนางมารี
and be born as a human.
หลังจากนั้นก็เกิดมามีสภาพเป็นมนุษย์ 100%
But of course, without the sin nature of Adam.
แต่แน่นอนว่าการเกิดมาของพระเยซูนั้นไม่มีลักษณะบาปของอาดัมติดตัวพระองค์มาเลย
Right. So because sin entered through one man,
เป็นเพราะว่าความบาปได้เข้ามาในโลกนี้เพราะคนคนเดียว
another man had to pay the price.
การที่จะต้องจ่ายราคาชดใช้หรือไถ่บาปนั้นก็จะต้องมีมนุษย์อีกคนหนึ่งมาไถ่บาปให้กับมนุษย์ด้วยกัน
So that redemption and restoration can be experienced by all men again.
เพื่อที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้จะได้รับการไถ่แล้วก็จะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ
That's why the Bible says again and again
นี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก
that Jesus defeated sin.
ว่าพระเยซูได้ทรงปราบความบาปนั้นให้พ่ายแพ้ แล้ว
That we are no longer slaves to sin.
เราจึงไม่ได้ตกเป็นทาสของความบาปอีกต่อ ไป
And that Jesus defeated the author of death, the devil.
และพระเยซูก็ได้ปราบแหล่งกำเนิดของความบาปด้วยซึ่งก็คือมาร
What does it mean to us as Christians?
และมันหมายความว่าอย่างไรสำหรับเราซึ่งเป็นคริสเตียน
It means in our daily life, even though we live in this fallen world,
หมายถึงว่าในชีวิตประจำวันถึงแม้ว่าเราจะยังคงมีชีวิตอยู่บนโลก นี้
we don't have to be subject to the power of sin.
เราก็ไม่จำเป็นต้องตกไปอยู่ภายใต้อำนาจของความ บาป
We don't have to be subject to the power of death.
เราไม่จำเป็นต้องตกไปอยู่ภายใต้อำนาจของความตาย
Death in all forms.
ความตายไม่ว่าจะในลักษณะใด ก็ตาม
We don't have to be subject to decay.
เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของความเสื่อมโท รม
We don't have to be subject to fear and depression.
เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของความกลัวหรือความหดหู่ใจ
Anything that comes from sin and death
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากความบาปแล้วก็ความตาย
has literally no power over our lives
ก็ไม่มีอำนาจใดๆเหนือชีวิตของเราเลย
because Jesus has reversed them.
เพราะพระเยซูนั้นได้กลับตาลปัตรทุกสิ่งทุกอย่างใหม่แล้ว
So what does the Bible say?
และพระคัมภีร์พูดว่ายังไง
See, now in Christ you are righteous.
ตอนนี้ในพระคริสต์คุณจึงเป็นคนชอบธรรมแล้ว
The sin of Adam
ลักษณะบาปของอาดัม
does not rule you anymore.
ไม่ได้ปกครองอยู่เหนือชีวิตคุณอีกต่อไป
It's the righteousness of Jesus that rules and reigns now.
แต่ความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ต่างหากที่เป็นผู้ปกครองและก็ครอบครองอยู่เหนือชีวิตของเรา
Death does not rule us anymore. The life of Jesus rules us now.
ความตายนั้นไม่ได้มีอำนาจปกครองอยู่เหนือชีวิตของเราแต่ตอนนี้เป็นชีวิตของพระคริสต์เท่านั้นที่ปกครองอยู่เหนือชีวิตของเรา
If we don't understand this,
แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจความจริงตรงนี้
we'll continue to bow down to any suffering, any evil, any decay that comes into our lives.
ก็จะทำให้เราเหมือนยอมรับสิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ยากลำบากความทุกข์ทรมานสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับเรา
Continuing to believe that this is part of life
แล้วก็เชื่อว่ามันก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
and will not exercise faith to overcome these things.
และเราเองก็จะไม่ได้ฝึกฝนที่จะใช้ความเชื่อเพื่อจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้เลย
But what entered through Adam
แต่อะไรก็ตามที่เข้ามาในโลกนี้โดยผ่านทางอา ดัม
has been defeated by Jesus Christ.
สิ่งนั้นก็ได้พ่ายแพ้ไปแล้วเพราะถูกพระเยซูปราบไปเรียบร้อย
I hope you live in the power of this redemption.
และผมก็หวังว่าคุณเองจะดำเนินชีวิตด้วยพลังของการไถ่นี้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Heavenly Father, we thank you today for this revelation.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับการเปิดเผยความจริงในเรื่อง นี้
And help us to walk in this every single day.
และขอให้พระองค์ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตในความจริงนี้ได้ทุกวัน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen.
Well, God bless you. Have a wonderful day. We'll see you tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี พรุ่งนี้ยังไงกลับมาพบกันใหม่นะครับ